วันนี้นะคะที่น้องมานะคะก็มาปรึกษาหมอนะคะในปัญหาของเรื่องรูปหน้านะคะแล้วก็ปัญหาของเรื่องผิวนั่นเองค่ะอยากทำอะไรก็ตามที่ทำให้มั่นใจขึ้นสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะวันนี้นะคะหมอก็เลยแนะนำสองโปรแกรมด้วยกันนะคะก็คือโปรแกรม สวัสดีค่ะนี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineDay ค่ะแล้ววันนี้นะคะหมอก็อยู่ในชุดกาวแบบนี้ในคลินิกแบบนี้นะคะซึ่งก็คือคลินิก Real Aesthetic Center คลินิกของหมอนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงหมอออกตรวจนะคะซึ่งวันนี้นะคะหมอก็มีคนไข้นะคะเป็นคนไข้แสนสวยมานะคะก่อนที่เราจะไปดูว่าคนนั้นเป็นใครนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โดยเคสในวันนี้นะคะก็คือเคสของน้องสไปร์นั่นเองค่ะโดยน้องนะคะกำลังจะมีผลงานเป็นซีรีส์นะคะในช่วงปีหน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้นะคะที่น้องมานะคะก็มาปรึกษาหมอนะคะในปัญหาของเรื่องรูปหน้านะคะแล้วก็ปัญหาของเรื่องผิวนั่นเองค่ะเพราะว่าเวลาที่ไปออกกล้องนะคะหรือว่าเวลาที่ถ่ายละครนั้นเนี่ยจะต้องมีการซูมเข้าตลอดนะคะอยากทำอะไรก็ตามที่ทำให้มั่นใจขึ้นสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะวันนี้นะคะหมอก็เลยแนะนำสองโปรแกรมด้วยกันนะคะก็คือโปรแกรม ไฮฟู แล้วก็โปรแกรม Real Cocktail Program with Vital Injector นั่นเองค่ะ โดยตัว ไฮฟู นะคะจะช่วยในเรื่องของการกระชับของใบหน้ายกบริเวณแก้มนะคะกรอบหน้าทำให้กรอบหน้าชัดแก้มยกนะคะรวมถึงทำให้พวกร่องแก้มนั้นเนี่ยดูตื้นขึ้นด้วยค่ะหันไปมุมไหนนะคะหรือว่าถ่ายคลิปยังไงถ่ายวิดีโอยังไงนะคะหรือว่าจะออกกองไงก็มั่นใจค่ะและอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะก็คือ Real Cocktail Program with Vital Injector รุ่นสามนั่นเองค่ะโดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ทำให้รูขุมขนนั้นเนี่ยเล็กลงใบหน้ากระจ่างใสมากขึ้นเป็นเหมือนเมโซหน้าใสที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาทำทุกอาทิตย์เหมือนเดิมแต่ว่าการทำครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยอยู่ได้นาน สามถึงหก เดือนเลยนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ